ว่าองค์ชายนั้นมักน้องสาวหม่อมฉัน โดยเนื้อแท้จุบุจุบุไปเลย
บอกเจ้า โอ้ยรู้ว่า
โอ๊ย น้ำลายแกสู
องค์ชายลี
องค์ชายลี่คนนี้เป็นคนขี้อายเสด็จพ่อเสด็จแม่ผมจะได้สิกล้าเฮ็ดอยู่ตอนหนาทองพระโลกแบบนี้ผมเสียได้จังไหน
อ้าว
ขอดงตีแบบหวานๆดงตีหวาน
ลี มันเป็นแบบนั้นบ่ได้เด้อลูกถ้าลูกบ่หอมก็แสดงว่าลูกนี่โกหกพ่อกับแม่
ๆแม่
ผู้หญิงคนนี้นี่บ่ใช่เมียของเจ้าแม่นบ่เนี่ยฮะ
อยู่ธรรมดาบ่ได้เด้โอ
บ่เชื่อ
ฟาบาท
บ่เชื่อบ่เชื่อ
ต้องเป็นแบบว่า ดนตรีเมียงู เมียงูดนตรีเมียงู หอม หอมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฮะ ขอดนตรีเมียงู แบบหอมแบบซาบซึ่งแบบเลื่อย
อาจารย์มือคีย์บอร์ดไปใส่นี่
มั่งไปเงียว
แล้วก็โตนห้านดูแต่อาจารย์ต้า
มั่งมีเมีย
โตนแล้วก็โตนไปรถตู้บนตัว
มั่งมีเมีย
เดี๋ยว
องค์ชายลูกของแม่ หอมน่ะเจ้าน่ะหอมบ่อยไปแล้วโชว์แหวนแทนใจไปเลยสิแหวนที่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่แต่งงานมอบให้เจ้าแล้วเจ้าได้มอบให้แม่นางคนนี้หรือไม่ล่ะลูก
โอ้ไม่ที่เด็ดไม้ตายองค์
ว้าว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 โอ้
ราณี
เพชรเขาตามอมฉันเพคะเสด็จ
เสด็จแม่
มีแหวนคู่
พี่
หม่อมฉันหอมหลายเทือแล้ว
ใช่
มูนี่หม่อมฉันขออนุญาต หอม
โอ้
หอมอีก
หอม
โอ้ยจะกัดหูเพิ่นจะกัดหูเพิ่น
โอ้
โอ้ย
ซาเล็กพี่